สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ คือความรู้สึกที่เป็นสัญญาณบอกถึงอันตรายที่เกิดขึ้นในคนที่มีอาการปวดหลัง ท่านผู้ชมครับ อาการปวดหลังที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะหายได้เอง ส่วนที่เหลือนั้น อาจจำเป็นต้องไปพบแพทย์เพื่อการรักษา ในจำนวนดังกล่าวนั้น มีบางรายนะครับ มีสัญญาณเตือนบอกให้ทราบถึงปัญหา ที่มีความรุนแรง และเป็นอันตรายต่อคนผู้นั้นได้ ยกตัวอย่างเช่นประการที่หนึ่ง เกิดมีอาการปวดหลังอย่างรุนแรง ลักษณะอาการปวด เป็นอาการปวดแปลบนะครับ ไม่ใช่ปวดตื้อๆ อาการปวดแปลบที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นตัวบ่งชี้บอกให้เราได้ทราบว่า เส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อเกิดการฉีกขาด หรือ อาจเป็นอาการของโรคบางอย่างที่ปรากฏอยู่ในบริเวณหลัง ประการที่สอง เกิดมีอาการปวดหลังพร้อมกับมีอาการปวดร้าวไปยังขาด้านใดด้านหนึ่ง อาการปวดในลักษณะดังกล่าวมันบ่งชี้ให้ทราบว่า ท่านผู้นั้น ตกอยู่ในภาวะเส้นประสาทถูกกดทับด้วยหมอนกระดูกแตก หรือคนผู้นั้นเกิดเป็นโรค ช่องกระดูกสันหลังตีบแคบ ประการที่สาม เกิดมีอาการปวดหลังหรือไม่ปวดหลังก็ได้ พร้อมกับมีอาการอ่อนแรงของขาทันทีทันใด อาการดังกล่าวอาจเป็นเครื่องบ่งชี้ให้ทราบว่า เส้นประสาทของเขาผู้นั้นถูกกดทับด้วยหมอนกระดูกอย่างรุนแรง หรืออาจเป็นเพราะ ช่องกระดูกสันหลังตีบแคบ อย่างไรก็ตามในกรณีที่คนเราเกิดมีอาการขาอ่อนแรงอย่างฉับพลันนั้น มันอาจเป็นสัญญาณเตือนบอกให้ทราบว่า สมองของคนผู้นั้น ตกอยู่ภายใต้ภาวะขาดเลือดอย่างเฉียบพลัน ประการที่สี่ เกิดมีอาการปวดหลังร่วมกับความรู้สึก ไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระได้ นั่นคืออาการแสดงที่บ่งบอกให้ทราบว่า เส้นประสาทตรงระดับบั้นเอวของเขาคนนั้นถูกกดทับโดยหมอนกระดูกที่แตก หรือเป็นผลเนื่องมาจากกระดูกสันหลังของคนผู้นั้นเกิดมีการอักเสบอย่างรุนแรง ประการสุดท้าย เขาก็เกิดมีอาการชา หรือมีอาการเหมือนถูกเข็มทิ่มตำตรงบริเวณขาหนีบทั้งสอง หรือบริเวณก้นหย่อน อาการดังกล่าวมันเป็นอาการสัญญาณเตือนบอกให้เราได้รับทราบนะครับว่า เส้นประสาทตรงบริเวณดังกล่าวถูกกดทับเข้า ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่ท่านมีอาการปวดหลัง ร่วมกับความรู้สึกที่ไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระได้ ถือเป็นภาวะฉุกเฉิน ควรได้รับการผ่าตัดอย่างรีบด่วน ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ